หลังเจาะหู 30 วันเป็นยังไงมาดูกันค่ะ
อ๋อเขาแต้มเฉย
แต้มแล้วก็ได้เจาะ
เอาปากกาไปแต้มบอกว่าจะเจาะตรงไหน
แต่ไม่เจ็บเลย
ๆอืม
ว่าจะเจาะรูตรงไหน
อ
ก็เลย
มีลาย
ืม
เจาะให้ตรง
ให้เลือกสวยด้วย
มีลายให้เลือกสวยด้วยไป
มีลายดอกไม้
เหรอคะ
ลายดอกไม้แล้วก็ลาย
ไอ้วงกลมวงกลมเม็ดเม็ดๆอะ
คิตตี้ ใช่
ลายคิตตี้
ว่าอะไรคิตตี้
คิตตี้
ค่ะ นี่เจาะลายคิตตี้เลย
ก็มีลายแบบวงกลมๆเล็กๆ
อื
เป็นสีขาว
ม ไปที่สาขาไหนมา
ตรงร้านพักเงินที่ตรงเดอะวอล์ก
ร้านมดเงินตรง นี้ในเดอะวอล์
The Walk ใช่ไหม เอ้
ตรงร้านโออิชิ
ย
ต้องใช้ยาทาแล้วก็เอาสำลีเช็ดๆแล้วก็มันก็จะหายได้เลย
อืม เจาะมานานแค่ไหนแล้วคะ
หลายเดือนแล้วค่ะ
ตอนแรกที่เจาะเนี่ยคือเจ็บอยู่กี่วัน
เจ็บอยู่ประมาณสักสองสักสองสามวัน
สองสามวันเองจากนั้นก็ไม่เป็นไร
ค่ะ
อืม ดูแลยังไงเอ่ย
ก็หยดใส่ยาใส่ข้างหน้ากับใส่ข้างหลัง
แล้วก็เอาสำลีเช็ดเช็ดใช่ไหมน้องพลอย
ใช่
เอาสำลีเช็ดเช็ด
ค่ะ
น้องพลอยก็จะไม่มีหนองไม่มีอักเสบเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เก่งมากเลย
ทำ
จะเจ็บเหมือนกันนะตอนเจาะตอนนี้เจ็บไหม
ก็หายเจ็บแล้ว
แต่
เจ็บกี่วันเจ็บกี่วัน
แต่ตอนเจาะมัน
เจ็บแค่หนึ่งวัน
เจ็บแค่วันเดียวใช่ป่ะโหเจาะหูเจ็บแค่วันเดียววันอื่นไม่เจ็บเลย แล้วก็หายหายไม่มีไม่มีหนองไม่มีอะไรทั้งสิ้น
รออีกสองวันถึงจะได้ถอดได้
แต่หนูเจาะตอนแรกหนูก็นึกว่าเจ็บใช่ไหมแต่เจาะไปมันไม่เจ็บเลย
อืมอีกสองวันครบ ไม่เจ็บเลยเหรอ
ใช่ค่ะ มันแบบไม่เจ็บเลย
ว้า ว ว้าว
แล้วก็มันก็หาย